นี่นะฮะ ถามว่าผมสองคนน่ะ พอว่างปั๊บทำอะไรแดก ปลูกผักแดกนี่แหละฮะ เนี่ยอาเชือกนี่ เส้นหนึ่งอ่ะฉีกได้สามประมาณสามอัน
อือฮึ
นี่นะฮะ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวไปเล่น
อ่ะ แล้วก็ ผูกคล้องอ่ะ โยงมันอ่ะมามาให้มันนั่นอ่ะ เห็นไหม อย่าถอนต้นนะ
หนูรู
นี่คือ้เวกไม่ได้แล้ว
ต้องเอาเอาต่ำต่ำสูง
ตรงสูงสูงดิ สูงสูงหน่อย เออวันนี้จะสอนให้เมีย ปลูกมะเขือนะฮะโยงผูกกันตรงนี้ไว้
ไม่เหรอ
คล้องไว้เออคล้องไว้นี่แหละ วันนี้คือทริปนี้นะฮะกำลังปลูกมะเขือเทศแปลงใหม่ ปกติ อ่าอ่าอ่าเห็นแล้วอ่า
สองได้สามพัน ที่จะ
นี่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 
เอาอันนี้มาอีกอ่ะ
ไม่เอานี่ก่อนเดี๋ยวพี่หยิบให้
ที่ให้เด็กไปเมื่อกี้
โยมมืออย่าเหยียบแป๊บหักนะ นี่คือ การทำมาหาแดกนะฮะทำมาหาแดกนะฮะ ผมก็จะถอนหญ้านะคือสอนนะเผื่อวันใดวันหนึ่งผมผมตายคนนี้จะได้ทำมาหาแดกกันเป็น
โอ้ธรรมธรรมดาทุกวันนี้ก็ทำมาหาแดกเป็นอยู่แล้วไง
เข้าใจไหม
อันนี้ขายถึง
คือเราโยงไว้ครับการช่วงนี้มันฝนนะฮะมันจะล้ม มันจะล้มนะฮะ หนูฉีดยาได้ไหมลองฉีดยาไหม
ได้
เอาไหม มันหนักเลยนะอายุอายุมันฉีดอยู่เอาไหม อันนี้ผูกแล้วผูกแล้ว อันนี้
มันหรือเปล่าคะ
เออ
สบายมาก
ฉีดก่อนฉีดก่อน ฉีดก่อนถอนหญ้าก่อนถอนหญ้านู่นก่อน ถอนหญ้าโคนเนี่ยเนี่ย
นี่เหรอ
อย่านี่นี่อย่าไปถอนต้นมานะนี่นี่นี่
เราปลูกหญ้าได้ไหมอะ
ไม่ได้ นี่คือมะเขือเทศนะแปลงนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันต้น เจ็ดพันต้น วันนี้กิโลกรัมละสามสิบกว่าบาทแล้วช่วงนี้นะฮะ แต่ไม่รู้ว่ารุ่นนี้ออกจะเหลือกี่บาทนะฮะเพราะคราวที่แล้วนี่ได้ได้ห้าบาทใช่ไหมหนู ชิบหายไหม
ก็ดีอ่ะดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
อ้าวดีบ้าอะไรไม่ได้มันไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ก็ดีไงดีกว่าไม่ได้อะไรเลยก็ยังได้
เหรอ
อืม พี่ใครขโมยต้นนี้ไป
มันตายครับ มันตาย นี่นี่ฮะ อันนี้คือไม่ใช่ที่หมอปลานะครับ เช่า เฮ้ยแกผูกประมาณนี้มันก็ตายหาดิ ไฟฟ้ามันตายหานะแก นี่เอาเด็กมาสอนนะสอนเด็กนะวันนี้ผมผมผมมามาแกตัวนี้ดีกว่าตัวนี้แกมองแกผูกยากแล้ว เราต้องผูกโยงมันไว้ครับเรากัน กัน เออเออเออกันมันล้ม
แต่มันล้ม
นี่ฮะ กันมันล้ม อีกประมาณเดือนครึ่งมันก็จะได้เก็บอันนี้แปลงนี้ประมาณสิบกว่าวันฮะประมาณสิบกว่าวัน แปลงนี้นะฮะ
นี่ตายขึ้นมาข้างบน
มีใครถามอะไรไหมโย
ไม่มีเลย ยังไม่มีใครทำ
ไม่อยากรู้
ฮะ
ยังยัง
ไม่มีใครใครใครถามไปเหรอ แปลงนี้อยู่ที่เจ็ดพันต้นโยส่งให้รอบด้วยรอบเลย ปลูกได้ประมาณครึ่งเดือนเนี่ยประมาณครึ่งเดือน
มาแล้ว
เอาเอาต้นนู้นนะอันนี้เล็กยังยังไม่ต้องปลูก ต้นต้นนี้ ต้นนี้
โอ้โหต้นนี้อย่างไกลเลยนะพี่
เออก็ปลูกปลายเชือกนะ ปลูกปลายเชือกนะ เราทำทุกอย่าง ที่ได้ตังและถูกกฎหมาย
นี่ถอนออกเลยใช่ไหม
เฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว ย่านี่นี่มันนี่มันมะเขือเทศแกจะถอนทำไม
พี่บอกให้ถอนหญ้าทิ้งหญ้าต้นเล็กๆใครจะไปรู้หรอ
เมื่อกี้แกจับมะเขือเทศออก ตายหา เฮ้ยอย่าเอาดินออกเอาดินคมผ้ายางอยู่ฟ้า ฉัน ฉันเอาลิงมาสอนอะไรวะเนี่ย ฮะ แกมาสอนกันดีกว่ามาฉันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่ไม่ไม่ สอนนะสอนนะ สอนเย็นสอนยากสอนเย็นจังเลยนะ มาเนี่ย นี่ ถอนหญ้าแบบนี้ก็ได้ฟ้าเนี่ย นี่นะเห็นไหมหญ้านะไม่ใช่เด็กเกียร์เกียร์เกียร์จะถอนมะเขือเทศแกทำไปเล่นนะ แบบนี้หญ้าเนี่ย
สาธุ
อ่ะดู ดูนะ มันต้องเอาโคนออกด้วยหนูเออนี่เนี่ย
อ๋อเหรอ
ถอนทิ้งไปเลยเนี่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 ยเออเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยอย่าอย่าอย่ายุ่งกับโคนมันนะ เออ
ต้นมะเขือเทศไหม มะขามเทศอ่ะ
เหนื่อยวะหนูโยมมึงค้ากลับไปไป
เราจะถอนทำงาน
เฮ้ย แกทำพี่เลยแล้ว ฟ้ามันมีแต่มะมันเละ
รับคนงานไหม
นี่อะไร
ฟ้ามะเขือ ฟ้าพอแล้วพอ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 กลับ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 
หนูจะถอนหญ้า
กลับกลับกลับเอากลับดีกว่าบีบีเอากลับไม่ไหว
ไม่หนู
พิสูจน์ไปแล้วครับ
ไม่ไหว
จะถอนหญ้าพี่
พิสูจน์แล้วออกข่าวไปแล้วด้วยฮะ
เอากลับเอากลับ
ติดตาม เอ่อ ทางช่องทีวีได้เลย
กลับเถอะ แกไม่เหมาะกับอาชีพนี้
มา
พิสูจน์ไปเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่เหมาะกับอาชีพนี้ฮะเออเอามาก่อน
พี่หนูอยากถอน
เฮ้ยเละเละ
พี่หนูอยากไปถอนหญ้า
ไม่เหมาะกับอาชีพนี้ฮะ ดูดวงแล้วนะครับไม่เหมาะกับอาชีพนี้ฮะ
นี่ถอนนี้
อ่ะแกจะใช้ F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  C กันเถอะ แกไม่เหมาะกับกับอาชีพนี้
ไม่ใช่
ไม่เหมาะเลย ไม่เหมาะ ไม่เหมาะกับอาชีพนี้ เอาดินมาเขอะแล้ว
อีกไร่อยู่ด้านหลังไร่เรานะคะเอ้ยอีกกี่ไร่นะพี่
อะไร
อีกห้าไร่ค่ะปลูกไม่รู้
แต่อันนี้แต่อันนี้เช่า
มีเท่าเขาค่ะ
อันอันนี้เช่า
ที่ต้นหญ้า ถูก
เฮ้ยเฮ้ยพอพอพอแกไม่เหมาะกับอาชีพนี้แกไม่เหมาะกับอาชีพนี้แล้ว
ก็ไม่หนูมาถอนหญ้าทำไม
เฮ้ย อะไรลูกอ่ะ
อันนี้เป็นฟอยล์คริสตัลแบล็กฮะ
มันไม่มีเน็ตป๊อป
เอาใบไปทำไหม
คริสตัลแบล็กนี่กำลังจะไปพิสูจน์ว่า
เอ็งร้อนปะ
จะติดไฟดีหรือเปล่า
ฟ้าหนูไม่เอาจิ้งจกนะ
นี่
นี่ฮะแปลงนี้นะผมจะพาดูนะว่าแปลงนี้เพิ่งลงดินได้ประมาณ ตกยี่สิบวันแล้วฟ้าอย่าเหยียบแป๊บนะแป๊บแตกนะลูก เอ่อลงดินได้ประมาณยี่สิบวันแล้วอีกประมาณ เดือนครึ่งน่าจะได้เก็บแต่เดี๋ยวมันจะเต็มท่านนี่คือประมาณยี่สิบวันฮะ เนี่ยเนี่ยถึงเนี้ยญาติเขานะ
ถอนหญ้าเหรอ
คือ มะเขือเทศเนี่ย ตั้งแต่ลงดินอะไรด้วยก็ประมาณสามเดือน
เฮ้ยแต่มันต้องผูกไว้นะพี่
ประมาณสามเดือนเอาวันนี้ไม่รู้ให้ทำอะไรให้ให้มาถอนหญ้านะ เออถอนหญ้าพอได้อย่าไปดึงสายขาดนะซวยนะ เฮ้ย ฟ้าสายดำๆจะดึงนะ
ไม่ได้ดึงนี่ไง
เออ ตายหาแล้วไม่เหมาะกับอาชีพนี้แล้วแก เอ่อมีใครปลูกไหมตอนนี้ราคาวันนี้แพงมากช่วงเนี้ยแต่ไม่มีนะฮะ ตอนนี้คือสามสิบบาทนะ ได้ข่าวมา ได้ข่าวมาตอนเนี้ยแต่ไม่มีครับแต่ไม่มีครับ แต่อีกแปลงหลังเนี่ยอีกประมาณพรุ่งนี้เริ่มเริ่มเล็มเริ่มเก็บ เริ่มเก็บได้พรุ่งนี้เริ่มเก็บได้แล้ว แต่คงไม่กี่โลหรอก
ไม่กี่โล
คงน้อยอยู่
ห้าร้อยกว่าโล
จะบ้าแล้วฮะแล้วก็รวยดิ
เฮ้ยขอโทษ
ฟ้าสายเขาขาดนะ
ค่ะ
อยู่ช่องร่องน้องไหน อ่าจำได้นะ
หนูฉีดได้ไหม
เหม็นเหรอ
หนูฉีดได้ไหม
ไม่ได้ เละแน่นอน แกเละแน่นอน แกแกไม่เหมาะกับอาชีพนี้
ฝนตกแล้วฉีดได้เหรอ
ยิ้มยิ้มไปนี่ได้อยู่ คนดูเท่าไหร่โย
สามร้อย กว่าคน
เฮ้ยมีคนดูเหรอ
อือฮึ
อืม
หญ้านี่
ตอนนี้
ทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราว
มีใครปลูกบ้างมะเขือเทศโลละเท่าไหร่กันเอ่ย
สามสิบโล
ที่นี่สามสิบบาท
ทีเนี้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยวันเนี้ยนะ ยังไม่ได้เผานี่เลย
เมื่อเช้าเช็คราคาที่ฮอกไกโดแล้วโลละแปดบาท
ที่ฮอกไกโดนะ
ใช่ครับ
ราคาขนส่งเยอะ
ค่าขนส่งอีกโลละสองพันกว่าบาท
อืม
<chuckles>
น่าจะคุ้มอ่ะ
ฝนตกนะครับฝนตกแล้วที่นี่
นะ แบบนี้ไม่ไม่ไม่เป็นไร
ตกยิ้มยิ้มยิ้มไง
ยิ้ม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 มันนี้ไม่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 เป็นไม่เป็นไร อืม ฟ้ามือมือคือมือแกแหกหมดนะ
แต่ว่าคือไม่ใช่ไม่หยิบนี่แหละ
นี่น่าคือ
มันเริ่มมาแล้ว
เฮ้ย
มันไม่หยิบนี่
ฮะ
มันไม่ไม่หยิบนี่แหละ
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งตกดิกูฉีดยาอยู่ เฮ้ย เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งตก แม่งให้ยุฉีดยากันมันเสือกตกอีก
ถ้าตกมันก็จะละลาย
ฟ้าพี่ว่าหนูเริ่มสกปรกแล้วลูก หนูไปล้างมือต่อไป
ถอนหญ้า
เธอหนูหนูไปล้างมือต่อไป แกไม่เหมาะกับกับกับอาชีพนี้นะ นี่ให้ดูข้อมือคนถอนหญ้านี่ก็ดูข้อมือหน่อย
มือดำมากเลยค่ะ
มือดำมากเลยว่า
ขอบมากค่ะ
พอพอพอฟ้าฟ้าพี่ว่ากัด
ไม่ค่ะ
จับกัดอะ โดนไม่น่าชวนมาเลยว่ะ เวรจำว่ะ
ฝนตกฝนตกแล้ว
ฟ้าฝนตกลูกฟ้าฝนตกฟ้า อีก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 แปลงอ่ะกำลังงามมากเลยมันมืด ไปดูไหมโย
เออ
ฟ้าไปดูไปนู้นดีกว่าปะ
มีทั้งหมด
ไปไหม ไปไหม มันมืดนะ
เร็ว
ไปไปไหม
เร็วมาก
ไปไหม
เร็วมาก
จะไปไหม
ไม่ไหวแล้ว
ไปไหม
ไม่เอาละ
ไม่ไปงั้นพี่ไปกับโยโยโยไป
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามผมมาดูแปลงเนี้ยกำลัง กำลังกำลังเลย ที่ว่าจะเก็บได้นี่นี่นี่เดี๋ยวไปส่งเมียก่อนไอพี่เอ็งเอาเมียไปเก็บ กูไปกูไปกับโย
ไปด้วย
ไม่เอา เละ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 โยโยขึ้นรถเลย เละ
อ่า
เดี๋ยวไปดูฮะว่า ผมอะอยู่นิ่งไม่ได้ ผมเหมือนพวกโรคจิต
โรคจิต ไม่ต้องส่งหรอกใส่เองได้
ดูดูดู
ดูต้นไม้หนู
ดูต้นไม้
ดูต้นไม้ดิฉัน
มีโรงงานอยู่ราชบุรีกับหัวหิน
นี่
แต่ถ้าโยหาตรงไหนได้ก็ให้โยสั่งมาตามเนี้ยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ
โยมา
เฮ้ย โอ้ ไม่มีใครตัดให้คุณพ่อให้ได้เลยเนี่ย
หาย
นี่นะคะเนี่ย ช้อนเงินช้อนทอง ร้านกาแฟ โชคดีนะคะพี่เอาหนูไปด้วยเถอะหนูขอร้อง
อย่าเลย
พี่เอาหนูไปด้วยเถอะ โอ้เอ้ยกัดเธอ
ไม่ไม่เอามันกำลังเก็บหมูมันเละ
ให้หนูไปด้วยเถอะ
มันเละ
โอ้ย
ตามมาดูนะครับ เอฟ ซี ฮะแปลงนี้ น่าจะเริ่มเก็บได้แล้ว แต่แปลงนี้มันตายเยอะนะมันตายเยอะมากเลย ตายเยอะมาก อันนี้ไม่ใช่ของเรานะฮะของข้างๆเขาเขาก็ปลูกเหมือนผมมามาดูมาดูฮะมาดู
นี่เดี๋ยวดูอีกแปลงหนึ่ง
อันนี้ไม่ใช่ของผมนะอันนี้ไม่ใช่ของผมของผมอยู่ฝั่งนู้น อันนี้เขาก็กำลังออกลูกแล้วออกลูกแล้วอันเนี้ย
เอ่อ มีคุณจาคอบมาสันบอกว่าอยากซื้อปลากระป๋อง
ปลากระป๋องเข้าเข้าเข้าไปในเพจเลยแต่ถ้ามารับที่บ้านหมอปลาก็มีนะตัวเนี้ย
ครับ เอ่อเข้าไปในเพจเอ่อปลากระป๋อง
แล้วก็พี
ด็อกเตอร์พีหมอปลาได้เลยครับเข้าไป inbox สั่งในนั้นได้เลยแล้วก็จะมีเบอร์โทรอยู่ในนั้นเลยหรือว่าใครที่จะต้องการที่มาซื้อที่บ้านหมอปลาก็มีนะครับ ในราคาส่งเช่นกัน เก้าบาทห้าสิบ
อันนี้ไม่ไม่ใช่ของเรานะอันนี้ไม่ใช่ของเรา อันนี้ไม่ใช่ของเรานะเรามาดูของผมนะฮะ อันนี้กำลังงามกำลังงามมากๆเลย เห็นไหมครับของเขาเอาเอาลูกแล้วอันนี้แต่ไม่ใช่ของผมนะบอกก่อน
อ๋อกลับแล้วครับคุณคุณพา แกกลับไปแล้ว
นี่นะฮะของหมอปลาแปลงนี้ครับ นี่นะฮะ นี่ครับแปลงนี้ฮะ
นี่แปลงนี้
แต่ ลูกมันเป็นตูดดำเยอะลูกมันเป็นเป็นตูดดำเยอะแบบนี้มันใช้ไม่ได้ มันขาดสารอาหารช่วงแรกเพราะว่า มันร้อนมากเนี่ยพวกนี้ใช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 ้ไม่ใช้ไม่ได้นะครับ เนี่ยใช้ใช้ไม่ได้ ตูดดำเยอะมากเลย เห็นไหมครับลูกกำลังออกเลย นี่คือระดับความสูงนี่คือเท่าศีรษะแล้ว นี่ฮะระดับความสูงฮะ
ประมาณเมตรห้าเมตรหกนะเมตรหกสิบความสูง
ประมาณนั้น มันก็จะได้ประมาณที่สองเมตร นะนี่นี่นี่นะฮะแปลงนี้ที่ว่ากำลังจะได้ใกล้เคียงเก็บแล้ว แปลงนี้ดกดกอยู่ดกอยู่
เพจ เอ่อดอก ปลากระป๋องด็อกเตอร์พีครับ
เนี่ย คือ มันเหมือนว่า เขาขาดสาร ก็เลยทำให้ลูกตูดดำ พอตูดดำใช้มันใช้ไม่ได้นะ แต่มะเขือเทศที่นี่นะผมบอกก่อนว่า เก็บไปเนี่ย เนื้อมันจะแข็งมากครับมันอยู่ได้เป็นสิบสิบวันนะฮะมันจะไม่เน่า ถ้ามะเขือเทศเพชรบุรี มันจะแตกต่างกับมะเขือเทศทางภาคเหนือ ทางภาคเหนือเนี่ยถ้าเป็นพวกสีดาเนี่ยมันจะนิ่มแต่ที่เนี้ยมันจะไม่นิ่มนะฮะมัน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 จะแข็ง เห็นไหมเนี่ยคือ เห็นไหม ลูกใหญ่ยังยังตูดดำเลยแบบเนี้ยใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเราขายเราก็เราก็ต้องเอาออกเห็นไหม แข็งเป๊กเลยเนื้อมันแข็งเป๊กเลย เพราะว่าช่วงแรกอากาศร้อนมาก ร้อนสุดๆเลย เลยทำให้พวกมะเขือเทศเนี่ย เขาเรียกว่ามันขาดสารอาหาร เห็นไหมนั่นคือ ตูดดำเยอะมากตูดดำเยอะมาก เนี่ย แปลงนี้อยู่ที่ประมาณหกพันต้น แต่มันตายเยอะ เพราะผมปลูกช่วง อะไรนะ พฤษภาประมาณพฤษภาพฤษภาก็มิถุนากรกฎาสิงหา ปลูกประมาณพฤษภาครับแปลงเนี้ย อ่าหลังจากลงดินไปแล้วก็ประมาณเจ็ดสิบวันเราก็จะได้เก็บประมาณเจ็ดสิบวันไม่เกินเจ็ดสิบห้าวันเราเราจะได้เก็บ นะแต่มันตายค่อนข้างที่จะเยอะนิดหนึ่งแต่ลูกดกมากนะฮะแปลงนี้เห็นไหมลูกเยอะมากเลยครับ ลูกเยอะ เนี่ยลูกเยอะแต่ผมใช้ระบบน้ำหยดนี่นะฮะใช้ระบบน้ำหยดดู ดูหน้านี่ฮะดกมากครับดกมาก แต่ยังเก็บไม่ได้นะฮะยังเก็บไม่ได้ ช่วงนี้ราคาดีด้วย นะช่วงนี้ราคาค่อนข้างดีแต่นี่ใช้ไม่ได้ เห็นไหมยาวเลยครับยาวเลย แต่นี่ยาวเลย เห็นไหมฮะเนี่ยนี่นะฮะคือ ถามว่าหมอปลาเอาเวลาที่ไหนทำเวลาว่าง แป๊บหนึ่ง ก็มาสั่งน้องชายไว้มั่ง นะ ก็ให้มันทำนู่นนี่นั่นเพราะว่า ยุคโควิดเนี่ย ผมเข้าใจว่าทุกคนลำบากแล้วผมคิดว่านี่นะถ้าไม่ถ้าไม่ติดโควิดนะโลหนึ่งช่วงนี้แพงมากขนาดติดโควิดนะมะเขือเทศมันไม่มีช่วงนี้ไอ้ไอ้มะเขือเทศเพชรบุรีเนี่ย เมื่อวานไปที่ตลาดศรีเมืองไปคุยกับเจ๊ปุ้ยมาไม่มีเหมือนมะเขือเทศเพชรบุรีเลยนะช่วงเนี้ย เพราะว่ามัน ช่วงประมาณพฤษภาเนี่ยพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ย เมษาพฤษภาเนี่ยมันปลูกยากมากมันตายหมดฮะทีแรกปลูกเจ็ดพันต้นเนี่ยตายไปห้าพันนะฮะตายไปตกห้าพันต้นนะซ่อมแล้วซ่อมอีก ขนาดซ่อมมันก็ยังตายเพราะช่วงนั้นมันร้อนมาก ร้อนมากเลย พอร้อนมากมันก็ทำให้เนี่ยเสียดายเนี่ยอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้ มันไม่มีเวลามาเก็บ มันก็จะมันก็จะทำให้เขานี่ แย่งปุ๋ยด้วย นะ ใครอยากรู้วิธีการปลูกนะมันไม่ได้ยากหรอก search ใน Google เลยพวกมะเขือเทศพวกเนี้ยแต่มาแต่มะเขือเทศถ้า ปลูกช่วงหน้าฝนนะปลูกช่วงหน้าฝนเนี่ยคนมันปลูกกันเยอะพอปลูกกันเยอะปั๊บเนี่ยมันจะทำให้ราคามันถูก แนะนำว่าให้ปลูกช่วงประมาณ พฤษภามิถุนาเนี่ยครับ เมษาพฤษภามิถุนาสามเดือนได้ปลูกเลยเพราะมันปลูกยากแต่ถ้าดีนะถ้าถ้าช่วงสามเดือนเนี้ย ถ้าปลูกในร่มเนี่ยมีร่มบ้างเนี่ยมันจะดีมากถ้ากลางแจ้งตายหมดนะครับรอดยาก
นี่สำหรับคนที่หาเพจไม่เจอครับนี่จะเป็นหน้าหน้าตาจะเป็นแบบนี้ หน้าตาเพจ ปลากระป๋องดรพีหมอปลา หน้าเพจจะเป็นแบบนี้
พร้อม
เบอร์โทรส่วนเบอร์โทรเหรอฮะ เบอร์โทรนี่เลย ศูนย์เก้าห้าแปดสี่ห้าหกสี่สามสองนะฮะ
ตอนนี้คือราราคาส่งของปลากระป๋องเนี่ยอยู่ที่เก้าบาทห้าสิบถ้าคุณเอาเอาไปขายปลีกก็ประมาณกระป๋องไม่เกินสิบห้าบาทก็สิบสี่ สิบห้าบาท เราจะขายให้แพงแต่ปลาล็อตเนี้ยปลาบอกก่อนว่าปลาตัวไม่ใหญ่สี่ตัวต่อกระป๋องแต่ล็อตหน้าเนี่ยแต่ตัวใหญ่แล้วเพราะว่า เราลองแล้วเราลองดูแล้วว่า รสชาติปลาเนี่ยใช้ได้ครับใช้ได้ในยุคที่โควิดเนี้ยใช้ได้เลยนะฮะ เรายังมีสูตรเดียวอยู่นะ เรายังมีสูตรเดียวอยู่ ก่อนหน้านี้เราคิดจะเอาปลากระป๋องกัญชาเนี่ยปรากฏว่า ยังขออย.ไม่ได้มันมันยังมันมันมีขั้นตอนเยอะแต่เราก็ส่งทีมไปวิจัยนะครับแต่ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่าน นะถ้าใครจะมาเอาที่บ้านหมอปลาก็ได้นะครับก็คือราคาส่งแต่เขาจะเอาไปขายราคาปลีกก็ไม่เกินสิบห้าบาทหรอก นะ ก็เก้าบาทห้าสิบ นะแต่ว่าถ้าส่งเนี่ยผมไม่มีเวลาไปส่งนะครับผมไม่มีเวลาไปส่งแต่ถ้าจะให้เขาส่งไปให้เนี่ยคุณต้องติดต่อไปที่เพจ ปลากระป๋อง อ่าด็อกเตอร์พีหรือหมอปลา ถ้าให้เขาส่งไปให้อ่ะแต่ถ้าจะมารับที่บ้านเนี่ยมารับได้เลย นะมีแต่โทรมาล่วงหน้าก่อนบางทีปลาหมดอย่างวันเนี้ย เพิ่งเอามาลงไว้สิบห้าลังไม่รู้ เอฟ ซี คนไหนเขาจองไว้แล้วสิบห้าลังสิบห้าลังก็ประมาณ พันห้าร้อยไม่โย
แค่นั้นลังหนึ่ง
ลังหนึ่งมาร้อยมันมีลังใหญ่ไง มันมันแพ็คละสิบกระป๋องนะแพ็คละสิบกระป๋องแต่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 ถ้ายกลังก็คือร้อยกระป๋อง
ร้อยกระป๋อง
นี่สั่งไว้มีคนมาสั่งไว้พันห้าร้อยกระป๋องสิบห้าลัง
สิบห้าลัง
ลังหนึ่งก็เก้าร้อยห้าสิบบาทเพราะมันร้อยกระป๋องนะ
ร้อยกระป๋อง
ลังหนึ่งอ่ะประมาณเก้าร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าแถวหนึ่งเฮ้ยแพ็คหนึ่งก็คือสิบกระป๋องก็คือเก้าสิบห้าบาทเก้าสิบห้าบาท
แพ็คหนึ่ง
แต่ไหนมาแล้วเชื่อดิฮะซื้อไปฝากลูกหลานซื้อไปเลยซื้อไปขายก็ได้กำไรดีอยู่แล้วรับประกันว่าฟาร์มอร่อยแซ่บมากเลยเดี๋ยวผมจะทำพวกเมนูปลากระป๋องให้ชิมด้วย มาต่อฮะ อันนี้คนดูเท่าไหร่โยม
หกร้อย
แต่ผม มะเขือเทศเนี่ยผมปลูกมาหลายรอบแล้ว ผมว่า ไอยาที่กับบอกว่าดกดกอ่ะอย่าไปเชื่อเลยผมว่ามัน มันเป็นสันดานของมะเขือเทศมัน มันอยากจะดกมันก็ดกมันอยากไม่ดกก็ไม่ดก ขนาดไปซื้อไอ้พวกผลิตภัณฑ์ผสมเทียมมานะ ฉีดยังไงถ้ามันไม่ดกก็มันไม่ดก แต่อันเนี้ยไม่ได้ฉีดเลยเสือกดก แปลกไหม คือมันเอาแน่กะมันอยู่ที่อากาศครับมันอยู่ที่อากาศ ช่วงที่เราปลูก ส่วนราคาเนี่ยอยู่ที่จังหวะ แต่ที่บอกนะแนะนำนะถ้าใครจะปลูกนะ เมษาพฤษภามิถุนาเนี่ย ดูแลยากราคา ไม่ต่ำกว่าสิบบาทแน่นอน ผมบอกก่อนว่ามะเขือเทศโลละสิบบาทก็กำไรเน้นๆแล้วครับ แต่ตอนนี้สามสิบถือว่ามหากำไรเลย มะเขือเทศถ้าขายได้โลละสิบบาทจากไร่คุณจำไว้เลยว่านั่นคือกำไรแน่นอนครับ คุณเป็นเศรษฐีย่อมๆแน่นอนถ้าคุณปลูกไว้สักหมื่นต้นนะ มะเขือเทศมันจะเก็บถ้าดูแลดีๆเนี่ยมันเก็บได้ประมาณสองเดือนเลยนะ หมื่นต้นเนี่ยเก็บวันหนึ่งหลายตันเลยสองตันได้แน่นอน นะแต่แต่ถ้าช่วงอากาศ ช่วงนี้มันเอาแน่นอนไม่ได้ก็ลำบากเอาแน่นอนไม่ได้ นี่นี่ดูบรรยากาศมะเขือเทศหมอปลานะฮะ ดกอยู่อยู่คลิปนี้ อีกประมาณสักสิบกว่าวันอาจจะเยอะ สิบกว่าวันจะได้เก็บเยอะ ก็คือต้นเดือนหน้าเนี่ยเก็บเยอะเลย
เอ่อเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีคลิปเกี่ยวกับเมนู เกี่ยวกับปลากระป๋อง ให้ได้ชมทางช่อง YouTube นะ เดี๋ยวจะแปลสภาพเป็นอาหารได้หลายชนิด เกี่ยวกับปลากระป๋อง
เข้าไปกดถูกใจ หรือว่ากดติดตามเพจ ปลากระป๋องดรพีด้วยนะครับ นะ อ่า ส่วน วันที่ผมไลฟ์แจกเสื้อรายการพยานพระเอก แจกถึงมือทุกคนแล้วครับ ได้ครบทุกคนแล้วสามตัวฮะ รู้สึกว่ามีเพชรบุรีท่ายางคนหนึ่งอยุธยาคนหนึ่ง ชลบุรีคนหนึ่ง ส่งครบไปแล้วเห็นใส่โชว์มาแล้ว นะส่งถึงมือแล้วนะฮะเสื้อที่แจกอะนะ นะเรื่องปลากระป๋องนะครับ ติดต่อเป็นตัวแทนจำหน่ายก็เข้าไปในเพจเลย นะ เข้าไปในเพจเลยถ้าเต็มจะเป็นตัวแทนจำหน่าย นะ ซื้อจะซื้อไปขายปีกก็ เราขายในราคาเก้าบาทห้าสิบอยู่แล้ว เราขายในราคาเก้าบาทห้าสิบอยู่แล้วนะครับ ไม่เกินกว่านี้ถ้ารับจากที่ไม่เกินกว่านี้ จะขายดีหรือขายไม่ดีก็ยืนยันในราคานี้ นะเพราะเราคิดว่าเราไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องกำไร ผมไม่ได้เน้นมุ่งเน้นเรื่องกำไรแต่ผมมุ่งเน้นให้คนไทยได้กินของถูกและมีคุณภาพ แต่ครั้งเนี้ยล็อตเนี้ยปลามันตัวเล็กนิดหนึ่งเพราะช่วงนี้ปลากระป๋องขายดี เจ้าของบริษัทบอกว่าปลามันตัวเล็กนิดเออนิดหนึ่งนะก็เอาเอาไว้ก่อนดีกว่าไม่ได้แต่คราวหน้าเนี่ยปลาตัวใหญ่แน่นอนแต่ก็ราคานี้เหมือนเดิม นะราคานี้เหมือนเดิม นะติดต่อไปในเพจเลยแต่ถ้า ผ่านมาบ้านหมอปลาก็โทรมาเลยจะเอากี่กระป๋องจะเอาวันไหนเราจะได้จัดเตรียมมาให้
แต่โทรมาล่วงหน้านิดนึงนะฮะโทรมาล่วงหน้าสักสองวันโอเค
เอาโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะฝากกดแชร์นะฝากกดแชร์กดติดตามด้วย
ครับ ครับ
ในเพจ อ่าเฟซบุ๊ก ปลากระป๋องด็อกเตอร์พีหมอปลา